ทุเรียนเล็ก ยอดเดินสั้นๆ อย่าวางใจนะครับ รูปนี้ ถ่ายมาจากสวนทุเรียนผมนะครับ ดูสังเกตที่ยอดปลายนะครับ ยอดปลายมันจะเดินสั้นๆ ข้อทีทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อทีที เดี๋ยว ผมจะมี คลิป พี่ท่านหนึ่งเป็นคลิปเรียวนะครับ คลิปรีว ผมแคปมาแล้วก็ จะให้ดูพี่เขาขุดดูเนาะครับ ขอขอบคุณนะครับ พี่ชื่อว่าพิสิทธิ์ สกุลนี้นะครับ ขอขอบคุณขอขอบคุณครับ <coughs> ดูที่ยอดนะครับ ยอดของทุเรียนต้นนี้นะครับ สังเกตยอดยอดเห็นยอดเดินสั้นๆไหมครับ แล้วผมจะบอกว่าเราจะดู ระดับความรุนแรง ของรากเน่าได้จากตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะ ให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนยอดเดินสั้นๆแบบนี้นะครับ โรครากแน่นอนครับโรครากกินแล้วล่ะโรครากเน่าเน่าบางส่วนนะครับ โอเค อ่านี่นะครับ ยอดของพี่ต้นนี้นะครับ สังเกตที่ยอดปลายนะครับ ข้อจะเดินสั้นมากครับ เดินสั้นๆ เหมือนของผมเลย ขุดดูที่รากพี่เขาขุดดูที่รากนะครับ ก็จะเห็นสภาพตามนี้เลยครับ รากได้เน่าไปหมดแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่บางส่วนนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ รากได้เน่าไปหมดแล้วครับ รากเน่าหมดเลย เหลือรากหากินอยู่ตรงนี้ครับ รากหากินของทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นรากตะขาบนะครับ คือออกมาจากรากแขนงอีกทีนะครับ เป็นขาวๆแบบนี้นะครับ ที่หากินได้ต้องเป็นสีขาวนะครับ พอแก่ไปมันจะเริ่มมีสีน้ำตาล แล้วก็ เริ่ม ความสามารถในการหาอาหารน้อยลงก็จะขึ้นรากใหม่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ทุเรียนที่มีรากแข็งแรงนะครับ เขาจะไม่มีเปลือกสีน้ำตาลนะครับ ถ้ามีเปลือกสีน้ำตาลหลุดล่อนแสดงว่า เชื้อราไฟทอปเทอร่าเริ่มกินนะครับโรครากเน่าเริ่มกินนะครับ สังเกตนะครับต้นนี้เนี่ยเหลือรากอยู่แค่นี้เองนะครับ ในคลิปนะครับ พี่เขาจะถามว่า ต้นทุเรียนเขาเป็นอะไร แล้วก็ ดินเขามีปัญหาหรือ หรือว่า เกิดจากอะไร คืออย่างนี้นะครับ ผมสังเกตดูนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็น โรค ราร้ายแรงนะครับ อาจจะได้ไม่ไม่ได้เป็นไฟทอปเทอร่านะครับ อาจจะเป็นที่น้ำแช่ขังทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียนนะครับราก เน่า มันจะเน่าที่โคนนะครับ จะ ส่วนมากจะชอบกินที่โคนนะครับ กินที่โคนต้น อันนี้เนี่ยเขาหนีขึ้นมาแตกอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ กิ่งข้างบนเนี่ยมีรากแขนงออกมา แต่ รากข้างล่างเน่าหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วสภาพดินของพี่นี่ครับ ที่ขุดขึ้นมาเนี่ยมันแฉะ มันแฉะเลย ผมว่าบางทีอาจจะเป็น น้ำแช่ขังนะครับ ทุเรียนไม่ชอบมากสภาพ น้ำขังรากนะครับ ไม่ต้องนานนะครับ ไม่ต้องเป็นประจำนะครับ แค่ขังสามวันนะครับสามวันก็คือน้ำ มีน้ำขังจนไม่มีโพรงอากาศคือออกซิเจนลงไปสู่ดินไม่ได้นะครับ แค่ออกซิเจนลงไปสู่ดินไม่ได้ประมาณ สามสี่ วันรากรากเน่าเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำต้องท่วมและขัง หน้าดินหรือว่าท่วมเพียงเขาเพียงยังนะครับเพียงแต่ดินอุ้มน้ำนะครับ จนออกซิเจนไม่สามารถแทรก เข้าไปในดินได้นะครับ แค่นั้น รากก็จะเกิดเน่าแล้วครับดูสงเกตดูที่ต้นนี้นะครับเนี่ยครับข้างบนเนี่ยเขาจะมีพยายามมีรากขาวๆเห็นไหมครับตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ รากที่อยู่ข้างบนนะครับ พยายามจะมี รากแขนงขึ้นมาใหม่นะครับ เชื้อไฟทอปธอร่ามันอยู่หน้าดินนะครับส่วนมากมันชอบอยู่หน้าดินนะครับ ถ้ากินมันก็ต้องกินข้างบนด้วยนะครับ แต่เนี่ยเนี่ยพยายามแตกข้างบนเนี่ยผมว่าบางที บางทีอาจจะเป็นน้ำขังรากนะครับ แต่ผมไม่ฟันธงนะครับอาจจะเป็นมีเชื้อไฟทอปธอร่า ปนอยู่ด้วยหรือว่าเป็น ไฟทอปธอร่าทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับ คือผมไม่ใช่ผู้ เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างมาคุยกันนะครับผมบอกแล้วหัวหัวข้อของ YouTube ผมนะครับก็คือรายละเอียดบอกแล้วว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับต่างแลกเปลี่ยนกันครับถ้าผมพูดไม่ถูกก็ แนะนำแนะนำได้ครับแนะนำแบบมีเหตุมีผลนะครับอย่าด่านะครับ <laughs> ถ้าด่านี่ผมไม่ได้บล็อกนะ YouTube เขาบล็อกเอง คือถ้าเกิดว่า ความคิดเห็นมันเป็น attitude เชิงลบ YouTube บล็อกเองนะครับ YouTube รู้ เอ ไอ ของ YouTube รู้เองนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ตั้งค่าไม่ได้อะไรเลยเขาจะ เก็บคอมเมนต์เหล่านั้นเข้าไปอีกกล่องหนึ่งครับ ถ้ามันมีประโยคเป็นเชิงลบนะครับ YouTube เป็นคนเก็บเองนะครับผมไม่ได้เก็บนะครับผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยผมเปิดกว้างสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่บางทีผมก็ไปเจอในกล่องที่ YouTube เขา แยกไว้ให้ผมก็ยังแอปพูฟกลับมาให้เป็นคอมเมนต์เดิมแม้จะเป็นเชิงลบนะครับเพราะว่าอยากเรียนรู้ไปด้วยกันอยาก ขอให้เป็นคำถามหรือเป็นคำแนะนำเชิงบวกนะครับ ไม่เอาคำด่านะครับไม่มีประโยชน์ครับ โอเคแล้วคราวนี้ผมจะมา เล่าให้ฟัง ว่า ระดับความรุนแรงเนี่ย ดูได้จากไหนนะครับ ดูได้จากกิ่งข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียนที่รากเน่าเสียหายไปเกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนในคลิปของพี่คนตะกี้นะครับมันเสียหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยอดข้างจะเริ่มเหี่ยวแห้งนะครับ ยอดข้างจะเริ่มเหี่ยวแห้ง และยอดข้างเนี่ยจะสั้นๆนะครับสั้นๆกุดๆเลยครับ อันนี้ของผมเนี่ยอาจจะเสียหายไปบางส่วนประมาณ ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากน้ำขังรากเหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังปรับสภาพอย่างเร่งด่วนเลยนะครับแต่ว่า <laughs> ทำเร็วไม่ได้มันเหนื่อยเหนื่อยมากแดดก็ร้อนร้อน ขุดดินตากแดดโอ้ยชั่วโมงนึงก็เหงื่อแตกซะเลยครับ สังเกตที่ยอดนะครับนี่ยอดอาการเดียวกันกับของพี่คนตะกี้เลยนะครับไม่ว่าจะใบใหญ่หรือใบอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ไออาการเนี่ยผมแก้ไม่หายจริงๆครับผมไม่รู้จะ บอกยังไงนะไอใบม้วนหลังเนี่ยแพ้ยาแหละครับ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะครับสองสามใบ ก็ต้องฉีดแล้วครับเพราะว่าแมงลงนะครับไอเพี้ยจักจั่นลง เนี่ยครับยอดผมยังเป็นปีแหลมๆอยู่เลยครับปีเรียวๆแหลมๆอยู่เลยนะครับแต่มันสั้นแม้แต่ยอดข้างก็ข้อสั้นนะครับ ข้อสั้นเหมือนยอดปลายเลยครับแต่ก็ยังออกปีมานะครับ อันนี้คือเสียหายบางส่วนนะครับผมไม่ขุดนะครับผมยังไม่ได้ขุดให้ดูนะครับผมยังไม่ขุดเพราะว่ามันยังรักษาได้ครับรักษา แป๊บเดียวก็กลับมาคืนสภาพแล้วนะครับไตรโคเดอร์มาช่วยได้ครับหนึ่งเลยนะครับถ้าต้องการรักษานะครับก็คือปรับ สภาพ โคนต้นทุเรียนซะครับให้มันเหมาะสม โคนต้นต้นนี้มันจะเป็นแบบ น้ำไหลออกแล้วมีแอ่งข้างนะครับ ไม่เหมาะสมสภาพไม่เหมาะสมนะครับ ผมปรับ สภาพผมจะปรับสภาพแล้วก็โรยไตรโคเดอร์มานะครับ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับช่วงโรยโรยไตรโคเดอร์มาอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปรับวาล์วน้ำให้ลงนิดนึงนะครับให้มันน้อยกว่าเพื่อนนิดนึงครับ เพราะว่าข้างล่างนี้ผมผมเคยขุดดูนะหน้าดินแห้งมากแต่ว่า เนื่องจากผมรดน้ำเป็นประจำข้างล่างนี่น้ำยังขังอยู่เลยครับ ตรงเอ่อตรงรากแก้วนะครับตรงรากข้างล่างน้ำยังขังอยู่เลย ผมจะปรับสภาพดินแล้วก็หาทางระบายน้ำออกจากก้นถุงนะครับ แล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มางดปุ๋ยก่อนนะครับ งดปุ๋ยสำคัญยังไงนะครับงดการงดปุ๋ยจะทำให้เรารักษาใบเขียวไว้ได้นะครับพอมีใบเขียวสังเคราะห์อาหารสังเคราะห์แสงได้นะครับหรือว่าปรุงอาหารได้นะครับ มันก็สร้างอาหารไปหล่อเลี้ยงยอดใหม่ได้นะครับ ต้นนี้ก็จะไม่โทรมมากนะครับ มาดูต้นที่สวนผมนี่ก็ต้นที่สวนผมนะครับสภาพปกติของทุเรียนมันควรเป็นแบบนี้นะครับ ยอดควรเดินแบบนี้นะครับ คืบห่างเห็นไหมครับคืบห่าง คืบข้างก็ห่างครับเห็นไหมปียาวๆเลยครับ ช่วงนี้เนี่ยจะทำใบใหญ่ได้ยากมากผมผมยอมแพ้นะครับท่านพี่ท่านไหนทำได้ ก็ คือเก่งอะครับผมยอมรับว่าแต่ว่าผมทำทำไม่ได้นะครับผมทำใบใหญ่ในช่วงนี้ไม่ได้ สภาพหลายอย่างเลยทั้งหนาวเย็นทั้งร้อนแรงนะครับ ก็ประจวบเหมาะกับผมไม่ฉีดยาด้วยล่ะครับ ผมไม่ได้ฉีดยาอาหารเติมทางใบนะครับแต่ว่าผมได้ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ สภาพนี่นะครับสภาพปกติของทุเรียนควรแตกแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับดูที่โคนต้นครับ นี่รอยแตกเต็มสวนเลยผมไปเช็คสภาพ หมาชาบูกับหมาหมูกระทะกัดประมาณห้าสิบต้น กัดลำต้นครับเป็นรอยฟันนะครับนี่ ไม่รู้ไปกัดทำไม แม่บ้านโมโหมากจะไปปล่อยวัดอยู่แล้ว <laughs> ผมก็ขอไว้ว่าสงสาร แต่น่าจะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคุยกับลูกสาวอีกที แต่ได้บอกได้สอนไปแล้วนะครับได้บอกไปแล้วได้ บอกไปแล้วว่าอย่าทำอย่าทำนะครับไม่รู้เขาจะเข้าใจไหมหมามันจะเข้าใจภาษาคนไหม ผมก็ไม่รู้ <laughs> ขุดรากไปก็เยอะนะครับคือเขาไปขุด อ่า ถุงแกบถุงแกบพอมันยุบนะครับมันจะมีรูพอมีรูแล้วจะมีจิ้งหรีด หรือว่าแมงตัวเล็กๆเข้าไปอยู่นะครับแล้วไอหมาตัวดีนี่ก็จะไปขุดนะครับขุดรากจน จนรากลอยหมดเลยครับจน จนเคยเห็นหมามันขุดเนาะมันก็ขุดจนรากมันลอยอยู่ในอากาศหมดเลยนะครับขุดเป็นหลุมใหญ่แล้วขุดชิดโคนต้นด้วยเนาะ นี่นะครับสภาพปกตินะครับ ระวังนะครับทุเรียนยอดสั้นอย่าวางใจนะครับ อย่าวางใจเนี่ยยอดสั้นๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ สั้นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมไปดูให้คลิปอ่า ของพี่ ที่เขาเอามานี่ครับยอดสั้นๆแบบนี้นะครับ ยอดสั้นๆยอดข้างแทบจะไม่เดินนะครับเหี่ยวแห้งด้วยนะครับเห็นยอดข้างไหมครับ ปีเล็กๆนะครับแล้วก็เหี่ยวแห้งนะครับ สภาพก็เสียหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รากเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหมดแล้วครับ รากปอกอ่า อืมแต่ว่าไอ้รากปอกเปลือกสีน้ำตาลนี่ผมว่า ก็มีไฟทอปธอร่าร่วมด้วยแหละครับ ถ้าเน่าธรรมดามันก็จะเน่าดำไปเลยเน่าแบบดำๆอะครับ เน่าเหม็นเน่าดำอะครับเน่าเน่ารากแช่น้ำแต่นี้มันเปลือกสีน้ำตาลมันร่อนปอกออกด้วยเนี่ย คงมีไฟทอปธอร่าแหละครับ แต่ว่าต้นนี้เหลืออยู่ประมาณนี่แหละครับเหลือรากตะขาบหากินขาวๆอยู่ประมาณห้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ตรงหน้าดินตรงนี้เนาะ นี่ครับตรงนี้ครับ จบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับทุเรียนยอดเดินสั้นอย่าวางใจนะครับรากเน่าแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ